สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ EP นี้คุณผู้ชมมาพบกับยิ้มหวานนะคะและสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่กำลังมองหาคอนโดมิเนียมค่ะอยู่อาศัยเองก็ดีนะคะหรือจะปล่อยเช่าเพื่อการลงทุนเนี่ยก็เยี่ยมไปเลยค่ะในย่านของพัทยาใต้ยิ้มแนะนำที่นี่เลยค่ะกับโครงการที่มีชื่อว่า Amazon Residence ค่ะโครงการนี้เดินทางง่ายสะดวกสบายเข้าออกได้บนถนนหลายเส้นทางค่ะและยังอยู่ใกล้กับสถานที่ท่องเที่ยวและก็ศูนย์การค้าหลายล้อมเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น Big C Tesco Lotus พัทยาใต้และก็อยู่ใกล้กับหาดจอมเทียนด้วยล่ะค่ะและนอกจากนั้นแล้วนะคะภายในโครงการเองค่ะต้องขอบอกเลยค่ะว่าร่มรื่นน่าอยู่มากๆใครที่ชื่นชอบพื้นที่สีเขียวที่นี่ค่ะเขามีการออกแบบนะคะตัวของโครงการค่ะให้มีพื้นที่สีเขียวและสวนสาธารณะขนาดใหญ่ค่ะและยังมีสระว่ายน้ำนะคะที่ลายล้อมนะคะรอบของตัวอาคารด้วยค่ะมีนะคะสนามเด็กเล่นนะคะไว้คอยบริการลูกบ้านและก็ยังมาพร้อมกับระบบดูแลความปลอดภัยจากเจ้าหน้าที่รปภ.และกล้อง CCTV เนี่ยตลอด 24 ชั่วโมงเลยล่ะค่ะและสำหรับนะคะคอนโดมิเนียมห้องที่ยิ้มจะพาคุณผู้ชมไปชมห้องนี้นะคะก็เป็นคอนโดมิเนียมพร้อมอยู่ค่ะใครที่อยากจะซื้อเพื่อการลงทุนบอกเลยนะคะว่าซื้อแล้วทำกำไรได้เลยทันทีแต่ในห้องจะสวยน่าอยู่แค่ไหนคุณผู้ชมพร้อมแล้วหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วตามยิ้มไปชมกันเลยค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะยิ้มก็มาอยู่ที่ห้องเลขที่ 77/732 ค่ะห้องนี้นะคะอยู่อาคาร 2 ของโครงการบริเวณชั้น 2 นั่นเองนะคะสำหรับนะคะภายในห้องค่ะจะสวยน่าอยู่แค่ไหนตามยิ้มเข้าไปชมด้านในกันเลยค่ะตามมาเลย และสำหรับคอนโดมิเนียมห้องนี้นะคะเป็นคอนโดห้องชุดค่ะพร้อมเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งเรียบร้อยแล้วพร้อมเข้าอยู่เลยนะคะจะอยู่อาศัยเองหรือซื้อเพื่อการลงทุนยิ้มบอกเลยค่ะว่าคุ้มค่ามากๆเดินเข้ามาภายในตัวห้องนะคะบริเวณทางด้านขวามือค่ะจะเป็นโซนนะคะสำหรับทำอาหารนั่นเองค่ะมีการ built-in เคาน์เตอร์ครัวค่ะซิงค์ล้างจานนะคะไปจนถึงตู้เก็บของไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละค่ะพื้นที่ถัดมานะคะคุณผู้ชมก็จะพบกับบริเวณของโต๊ะรับประทานอาหารนั่นเองสามารถที่จะตั้งโต๊ะนะคะในเรื่องของการทานอาหารตั้งแต่ 2 ท่านถึง 4 ท่านค่ะและพื้นที่ถัดเข้ามานะคะบริเวณด้านในของตัวห้องเองค่ะจะเป็นพื้นที่นะคะใช้เป็นมุมห้องนั่งเล่นหรือว่ามุมห้องรับแขกค่ะและภายในห้องนะคะเขาก็มีโซฟาตัวใหญ่ค่ะ มีนะคะโต๊ะนะคะวางทีวีนะคะรวมถึงชั้นวางทีวีเนี่ยไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละค่ะและความพิเศษนะคะของห้องนี้นั่นก็คือค่ะเขามีระเบียงด้วยค่ะแล้ววิวระเบียงนะคะก็เป็นวิวนะคะที่มองเห็นพื้นที่ส่วนกลางกับสระว่ายน้ำสวยๆด้วยล่ะค่ะคุณผู้ชม และสำหรับคอนโดมิเนียมห้องนี้นะคะจะมี 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำด้วยกันค่ะซึ่งภายในห้องน้ำนะคะก็มีฉากกั้นพื้นที่ส่วนแห้งส่วนเปียกและสุขภัณฑ์พร้อมใช้งานครบครันเลยแหละค่ะและสำหรับนะคะบริเวณถัดมาค่ะเป็นพื้นที่ของห้องนอนค่ะนะคะมีประตูกั้นแยกนะคะเป็นสัดส่วนค่ะพร้อมกับนะคะมีทั้งเฟอร์นิเจอร์ built-in นะคะเตียงและก็ฟูกพร้อมนอนเลยกับเตียงขนาดใหญ่ค่ะมีโต๊ะเครื่องแป้งตู้เสื้อผ้าและชั้นวางทีวีด้วยค่ะและภายในห้องนอนเองค่ะก็มีหน้าต่างกระจกบานสไลด์ค่ะสามารถที่จะเปิดรับลมชมวิวระบายอากาศได้ด้วยละค่ะ
การเดินทางไปยัง Amazon Residence เริ่มต้นที่ฝั่งตรงข้าม Lotus พัทยาใต้ ขับตรงไป 1.9 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวาเข้าซอยบุญกัญจนา จากนั้นขับต่อไปอีก 1 กิโลเมตร ให้เลี้ยวซ้ายเข้าซอยบุญกัญจา 5 ขับเข้าไปในซอยอีก 250 เมตร จุดหมายจะอยู่ทางขวามือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะคุณผู้ชมนะคะบอกได้เลยค่ะว่าบรรยากาศร่มรื่นน่าอยู่มากๆเลยทีเดียวและสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนค่ะที่สนใจอยากเป็นเจ้าของห้องสวยห้องนี้นะคะจะซื้อเพื่ออยู่อาศัยเองหรือจะซื้อเป็นห้องพักต่างอากาศเวลาที่มาพักผ่อนในโซนของพัทยาใต้ยิ้มก็แนะนำเลยละค่ะติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะผ่านทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายของเราทั้ง2ช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage J Asset Management หรือ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะเรามีที่ปรึกษาฝ่ายขายค่ะที่จะพร้อมให้คำแนะนำนะคะหรือจะนัดเข้าชมสถานที่จริงก็สามารถที่จะนัดเข้าชมได้ค่ะและยังมีบริการยื่นสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยเลยค่ะนอกจากที่นี่แล้วนะคะเรายังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้าค่ะที่จะพาคุณผู้ชมไปรับชมกันไม่ว่าจะเป็นคอนโดมิเนียมบ้านเดี่ยวทาวน์โฮมหรืออาคารพาณิชย์นะคะคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่สนใจทรัพย์ประเภทใดก็ตามค่ะสามารถที่จะพิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างนะคะมาบอกเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายของเราได้เลยค่ะรับรองว่าเราจะพาไปชมใน EP ถัดไปค่ะแต่สำหรับ EP นี้หมดหน้าที่ของยิ้มลงแล้วนะคะคงจะต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีค่ะ